สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นงนภัสก็จะมาอัปเดตโคโรนาเนาะจ้ะมื้อนี้เข้ามาคนเดียวจ้ะให้พ่อใหญ่ถือกล้องให้จ้ะ <laughs> อยากเฮ็ดแบบอัน วิดีโอสั่นแม่จ้ะก็เลยพ่อใหญ่เจ้ากล้องทางขวางให้ก็เลยได้อัปเดตคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ <coughs> นงนภัสก็จะมาอัปเดตโคโรนานี่แหละจ้ะ นงนภัสกับพ่อใหญ่กับไปตรวจโคโรนารอบที่สองแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปรากฏว่าน้องนภัสกับพ่อใหญ่ก็หายจากโควิดแล้วจ้ะ หายเรียบร้อย แล้วก็ได้ออกไปข้างนอกตามปกติแล้วจ้ะบ่ต้องมานั่งกักตัวเนาะจ้ะเนาะ หลังจากกักตัวมาหลายวันต่อหลายวันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้น้องนภัสก็สิมาอัปเดตให้ฟังซ้ำนี่ล่ะจ้า ว่าน้องกับพ่อใหญ่กับปลอดภัยดีแล้วบ่มีโคโรนาแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้น้องนภัสนะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนภัสนำด้วยนะจ้าบ๊ายบาย